สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราสองคนมีกิจกรรมดีๆมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันครับ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมกิจกรรมนี้เรียกว่า Think of Living People Choice Award นะครับเป็นการโหวตหาโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่ดีที่สุดในปี 2016 นี้โดยคุณผู้ชมทุกคนมีส่วนร่วมในการโหวตครับ
และคุณผู้ชมทุกๆท่านสามารถเข้าไปร่วมโหวตได้ตามเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับโดยทุกๆวันเราจะมีการจับรางวัลผู้โชคดีเป็นรางวัลตั๋วภาพยนตร์2ใบจำนวน5รางวัลนะครับทุกๆวันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
แล้วมาช่วยกันโหวตกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่ครับผมมิสเตอร์บูมครับ
ผมมิโซครับ
วันนี้พวกเราสองคนอยู่กันที่ซอยเอกมัย 12 นะฮะอยู่ที่โครงการ M ทองหล่อ 10 จาก Major Development ครับผม
คุณผู้ชมครับโครงการนี้เราเคยพาคุณผู้ชมมาดูเมื่อสักพักหนึ่งแล้วนะ
ใช่
ตั้งแต่ตอนนั้นเขามีแค่สำนักงานขายเอง
ครับ
ปัจจุบันนี้โครงการเขาเสร็จแล้วคุณผู้ชมเป็นโครงการตึกสูงก็จริงแต่มียูนิตไม่เยอะมากค่อนข้างที่จะหลวมๆทีเดียว
อื ม ครับ
ความแปลกของโครงการนี้เป็นโครงการที่อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ได้ก็คือให้เลี้ยงหมาได้แต่เขามีพื้นที่กับมีข้อกำหนดอะไรของเขาที่ค่อนข้างที่จะเป็นกิจจลักษณะพอสมควร
อืม อืม ครับ
ตัวโครงการเขาทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปเดินดูของจริงกันครับ
ครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชม โครงการที่เราจะไปดูกันในวันนี้คือ M ทองหล่อ 10 นะฮะ คอนโด high rise สร้างเสร็จพร้อมอยู่จาก Major Development ครับ โครงการนี้มีที่ตั้งอยู่บนซอยเอกมัย 12 นะครับ บนถนนเอกมัย ซึ่งซอยเอกมัย 12 จะเป็นซอยที่สามารถเชื่อมไปออกถนนทองหล่อได้นะครับ โดยจะเชื่อมกับซอยทองหล่อ 10 นั่นเอง และอีกด้านหนึ่งก็สามารถทะลุไปออกพระโขนงได้ด้วยนะครับ ที่ซอยปรีดีพนมยงค์ 31 ที่ดินของโครงการเป็นที่ดินขนาดประมาณ 1 ไร่ครับ ซึ่งพัฒนาขึ้นมาเป็นอาคารคอนโด high rise สูง 22 ชั้นอาคารเดียวนะครับ มีจำนวนยูนิตทั้งหมด 173 ยูนิต แล้วก็ที่จอดรถประมาณ 50% ครับ โครงการ M ทองหล่อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เราเคยพาคุณผู้ชมมาดูตั้งแต่สมัยโครงการยังก่อสร้างอยู่เลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็อยู่ในช่วงเก็บงานขั้นสุดท้ายใกล้พร้อมเข้าอยู่แล้วนะครับ ของจริงเขาจะทำออกมาเป็นแบบไหนวันนี้เราจะไปเดินดูกันครับ
โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าโครงการ M ทองหล่อ 10 แล้วนะฮะถนนที่อยู่ติดกับตัวโครงการนี้ก็คือถนนเอกมัยซอย 12 นะครับผมซึ่งด้านหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงสี่แยกนั่นก็คือถนนเอกมัยหรือสุขุมวิท 63 นั่นเองนะครับเอกมัย 12 เนี่ยคุณผู้ชมจะเป็นซอยที่สามารถเชื่อมเลาะไปยังทองหล่อ 10 ได้นะฮะแล้วก็สามารถไปออกพระโขนงได้ด้วยครับ
คุณผู้ชมครับซอยนี้จะเป็นซอยที่ค่อนข้างที่จะคึกคักมากเรียกว่าเป็นถนนที่คนสัญจรกันเยอะมากเพราะมันมีทางลัดเชื่อมต่อกับได้หลายเส้นทางแล้วก็วิ่งทะลุออกทองหล่อง่ายๆครับ
ใช่ ครับ
ดังนั้นเนี่ยตัวหน้าโครงการเขาเนี่ยเขาจะไม่ทำเป็นรั้วทึบๆนะ
ครับ
แต่จะทำเป็น water feature เล่นระดับแบบนี้แล้วก็มีต้นไม้เขียวๆเปิดโล่งเข้าไปให้เห็นตัวอาคารที่อยู่ข้างใน
ครับ
เพื่อให้ตัวอาคารเนี่ยมันได้ exposure เวลาใครผ่านไปผ่านมามันจะได้ดูโอโถงหน่อยนะครับส่วนทางด้านนี้ จะเป็นส่วนที่เป็นซุ้มรปภ.ซึ่งเขาจะคอยดูแลเรื่องความปลอดภัยของลูกบ้านกับคนที่ผ่านเข้าออกคนที่ไม่มีบัตรก็ต้องมาแลกตรงนี้ส่วนคนที่มีบัตรที่เป็นลูกบ้านก็ผ่านเข้าไปได้เลยนะครับ
ครับ ใช่แล้วครับแล้วส่วนถัดมาตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมจะมีที่จอดรถสำหรับซุปเปอร์ไบค์ด้วยนะครับก็จะเป็นพวกรถจักรยานยนต์คันใหญ่ๆสามารถจอดได้6คันนะครับ
ใช่บิ๊กไบค์ชีสไบค์สโมกี้ไบค์อะไรจอดได้หมดเลย
รับขนมจีบซาลาเปาด้วยไหมล่ะฮะ
อันนั้นมันเซเว่นแล้วบูมส่วนถัดไปด้านในสุดคุณผู้ชมอันเนื่องมาจากว่าที่เนี่ยเขาให้เลี้ยงสัตว์ได้เลี้ยงสุนัขได้นะครับดังนั้นเนี่ยเขาจะมี
ครับ
pet zone ก็คือจะมีพื้นที่ที่ให้สุนัขสำหรับเดินทำธุระส่วนตัวของเขา ขับถ่ายอะไรต่างๆพวกนี้แต่ว่าลูกบ้านที่อยู่ที่นี่จะต้องดูแลสุนัขของเขานะเขาไม่ใช่ว่าเลี้ยงได้มั่วๆนะคือเขาจะมีกฎกติกามีสายจูงมีการเก็บอึเก็บฉี่อะไรของเขาซึ่งเขาก็จะเซตเป็นมาตรฐานของตัวโครงการเขาด้วยครับคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ ครับผม
คุณผู้ชมครับชั้นล่างของเขาเนี่ยพอเดินเข้ามาก็จะเป็นส่วนของล็อบบี้นะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาทำเป็นสำนักงานขายอยู่แต่ต่อไปอ่ะเมื่อเขา
ครับ
move สำนักงานขายออกไปแล้วตรงนี้ก็จะจัดเป็นพื้นที่สำหรับลูกบ้านไว้นั่งคอยนั่งเล่นอะไรพวกนี้ต่างๆครับ
ครับ
เดินถัดเข้ามานะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นส่วนของ mailbox ซึ่งเขาจะเอาติดผนังไว้แบบนี้ซึ่งมันก็มีไม่เยอะหรอกมีประมาณ170กว่าห้องเองนะครับก็มีอยู่เท่านี้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสำนักงานนิติบุคคลเขานะครับคุณผู้ชมครับด้านนู้นจะมีห้องน้ำแยกชายหญิงด้วยนะครับสามารถเข้าห้องน้ำได้ ชั้นล่างที่เป็นชั้น G เนี่ยจะมี Facility อะไรไม่ได้เยอะแยะมากมายเพราะว่าจริงๆที่โครงการเขา move Facility ที่เป็น main Facility ทั้งหมดขึ้นไปไว้ที่2ชั้นบนเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมขึ้นไปดูกันดีกว่าครับ
ชั้น 21 22 ครับ
คุณผู้ชมครับหัวใจหลักของ Facility ที่นี่เขาเอาไว้ที่ชั้น
ครับ
21 กับ 22 นะ
อืม
ซึ่งจะเป็น Sky Facility ทั้งหมด
ใช่แล้ว
เมนหลักจริงๆก็คงจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดความยาว
อืม
18 เมตรตัวนี้
ครับ
ซึ่งเป็นแบบ Infinite Edge Pool ด้านหนึ่งนะคุณผู้ชมเวลาว่ายน้ำจะมองเห็นวิวที่ค่อนข้างจะเปิดโล่งขอบด้านข้างเนี่ยเขาจะใส่เป็นกระจก
อา
temper มองเห็นวิวค่อนข้างที่จะไกลๆเลยนะครับคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับ แล้วก็จะมีการจัดพวก Daybed ที่แบบว่าเอาขาจุ่มน้ำแช่น้ำเล่นได้นะฮะ
นอนแช่น้ำถ้านอนแช่น้ำตรงนี้ไม่สบายใจก็กลิ้งเกลือกลงไปนอนในน้ำเลยก็ได้ครับคุณผู้ชม
ครับ
ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น Retreat Onsen ซึ่งก็จะเป็นสระน้ำอุ่นปรับอุณหภูมิความลึกประมาณครึ่งเมตรนะครับคุณผู้ชมซึ่งอันนี้เขาจะเปิดให้บริการตั้งแต่
อืม ครับ อืม
7 โมงถึง 4 ทุ่ม
ครับ
มานอนแช่น้ำออนเซ็นดูวิวสบายๆได้ครับคุณผู้ชม
อืม ก็ควบคุมอุณหภูมิไว้นะฮะ มาตอนกลางวันก็ยิ่งร้อนเลยนะฮะ <chuckles>
คุณผู้ชมครับอีกฟากหนึ่งของตัวอาคารเนี่ยเขาก็จะมี
อืม
Facility ที่แยกกันนะ
ครับ
อย่างตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่เรียกว่า Kids Club นะครับ
อืม
Kids Club เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่พ่อแม่เอาลูกมาปล่อยให้เล่นลูกบอลให้นั่งเล่นให้อะไรในห้องแอร์
อาสไลเดอร์นะฮะ
ส่วนตัวพ่อแม่ก็มาแช่น้ำฟินสบายใจอยู่ตรงนี้นะ
<chuckles> มันดูสลับกันยังไงไม่รู้นะ
ใช่ลูกก็คอยดูแลพ่อแม่เวลาว่ายน้ำไง
เออ ใช่นะฮะ <chuckles>
นะครับส่วนพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมที่ขอบสระว่ายน้ำจะเป็น
ครับ
sunken seat นะครับ
อืม
ก็จะเป็นพื้นที่กดลดระดับลงมาให้เรานั่งแล้วก็ใกล้ชิดกับส่วนที่เป็นสระว่ายน้ำเต็มที่
ครับ อืม
เวลาเรานั่งดูคนว่ายน้ำจะได้มองแบบ ในระดับเลเวลเดียวกันมันก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น
มันไม่ใช่นะครับ คือเอาไว้ให้แบบว่านั่งลงไปแล้วเสมือนว่าเรา อยู่ในสระเหมือนกัน แต่ว่าไม่ตัวเปียกอะประมาณนั้น
ใช่แต่ตรงนี้เบาะมันเป็นเบาะที่เปียกน้ำได้นะมันเป็นพื้นที่ outdoor ครับคุณผู้ชม
อืม ใช่
ส่วนทางด้านนี้จะมีห้องน้ำแยกชายหญิงซึ่งห้องน้ำชายจะมีส่วนของซาวน่าด้วย
อืม ครับ
ส่วนห้องน้ำหญิงจะเป็น steam
อืม
ถ้าเราอยากจะใช้ steam เราก็ใส่บิกินี่เราเข้าไป steam เลย
ไม่ใช่นะครับ เขาไม่ให้เราใช้นะฮะ
คุณผู้ชมครับถัดจากส่วนห้องน้ำจะเป็นส่วนของ
อืม
laundry นะซึ่งอันนี้จะมีเครื่องซักผ้าแบบหยอดเหรียญไว้ให้บริการอยู่ที่นี่ด้วยครับคุณผู้ชม
ส่วนพื้นที่อีกฝั่งหนึ่งของที่เป็น ที่อยู่พื้นที่ฝั่งนี้นะครับคุณผู้ชมเขาจะทำเป็นเคาน์เตอร์ยาวตลอดแนวแบบนี้เลยนะฮะซึ่งพื้นที่ตรงนี้เขาเตรียมไว้ให้เป็นลักษณะว่าเป็น social barbecue deck นะครับผมเขาจะมีเตาปิ้งบาร์บีคิวแบบจริงจังมาให้เลยนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีตัว ซิงค์ล้างจานสำหรับล้างภาชนะล้างช้อนล้างมีดส้อมอะไรต่างๆนะครับ
เตาปิ้งนี่มันยาวมากเลยเราสามารถลงไปนอนกลิ้งเกลือกได้เลยนะบูม
ครับ เขาไม่ได้ให้นอนทับนะฮะ
คุณผู้ชมลองสังเกตวิวรอบด้านดูคือมันเป็นพื้นที่เปิดโล่งซึ่งเขารู้นะว่าวิวตรงนี้เขาสวยดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่มีการปิดกั้นพื้นที่ที่มองวิวเลยเขาจะใส่เป็นกระจก
ครับ อืม อืม
temper เป็นกระจกนิรภัยเพื่อที่จะให้เราเห็นวิวทั้งมุมกดแล้วก็วิวทั้งมุมแนวนี้ตลอดนะครับคือตรงส่วนพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เป็น
ครับ ใช่ อืม
value ที่สำคัญของอาคารสูงเพราะว่า
อืม
เวลามีกิจกรรมอะไรต่างๆเราสามารถขึ้นมานั่งกินข้าวชมวิวดูเขายิงพลุปา
ใช่
ร์ตี้ริมสระแถมอยู่เป็น sky view แบบนี้ได้ด้วยครับคุณผู้ชม
แล้วก็พาเพื่อนมาหลายๆคนก็น่าจะสนุกดีนะฮะ
กดลิฟต์ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเป็นชั้น 22 คุณผู้ชม ถ้าขี้เกียจกดลิฟต์ก็เดินขึ้นมาก็ได้ออกกำลังกายนิดหน่อยนะครับ
ครับ
เราจะมาเจอ
ใช่
corridor ตรงนี้ซึ่งมองไปข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นตัวสระว่ายน้ำตลอดแนวเลย
อืม ครับ
ส่วนทางด้านนี้จะเป็น pool lounge นะครับ
อืม
ตัว pool lounge เนี่ยเขาจะทำเป็นห้องแล้วก็มีโต๊ะพูลนะครับมีพื้นที่นั่งเล่นนะครับ
ครับ
ซึ่งห้องพูลเนี่ยเป็นห้องใหญ่พอสมควรนะ ไม่ได้แบบบางห้องที่เขาทำห้องพูลแล้วห้องเล็กๆ
อืม
แล้วมันเกะกะแทงไม่ได้ อันนี้คือนั่งกันได้เป็น10
อืม
คนเลยครับคุณผู้ชม
ใช่ พื้นที่ที่เป็นไฮไลท์ของชั้น 22 นี้นะฮะคุณผู้ชมจะเป็นพื้นที่ที่เขาจัดมาเป็น sky lounge
อือฮึ
ซึ่งเขาจะทำมาเป็นห้องที่เป็นกระจกรอบด้านเพื่อรับวิวนะครับผมแล้วเขาก็จะมีการจัดเป็นที่นั่งกระจายกระจายอยู่หลายๆส่วนให้เราสามารถมานั่งใช้งานพร้อมกันได้หลายๆกลุ่มได้นะครับผม
อืม ตรงนี้ก็จะเป็น sunken seat เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น
อืม
step ลงไปเป็นมุมกดที่เขาทำพื้นที่นั่งไว้แบบนี้เพื่อให้เราสามารถที่จะนั่งแล้วก็ชมวิวสระว่ายน้ำได้
ใช่ อืม ครับ เอาเกมหมากรุกมาเล่นเอาเครื่องดื่มมาตั้งวางชมวิวไปนะฮะ
ใช่คุณผู้ชมสมมุติว่าคนข้างล่างเขามีคนว่ายน้ำอยู่ถ้าเกิดว่าเขาเปลี่ยนเป็นท่ากรรเชียงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ควรจะกดลิฟต์ขึ้นมานั่งดูด้านบนจะเห็นมุมสวยกว่า
อืม อื ม อ๋อเรามีความพยายามขนาดนั้นเลยนะฮะ
มันก็ควรนะบูมเพื่อให้ได้รับวิวที่มันสวยงามเต็มที่
โอเคครับ
คุณผู้ชมห้องนี้มันไม่ได้มีอยู่เท่านี้คุณผู้ชมเขาจะมีพื้นที่เชื่อมโยงกันซึ่งจะมีประตูกั้นเราสามารถปิดหรือเปิดประตูก็ได้ถ้าเปิดประตูเชื่อมกันแบบนี้เราจะใช้
ครับ อ่า อืม
facility ด้านนี้ได้
อ่า
ซึ่ง facility ด้านนี้คุณผู้ชมเขาจัดออกมาเป็น pantry
ครับ
pantry ตรงนี้ก็จะมีสตูมีโต๊ะสูงๆมีพื้นที่นั่งอะไรต่างๆมันแตกต่างจากบาร์บีคิวปาร์ตี้ด้านล่าง
อืม อืม เพราะมันจะได้ความ p r i v a t มากกว่าแถมติดแอร์ด้วย
ใช่เพราะอันนี้ติดแอร์นะครับเป็นพื้นที่ปิดติดแอร์เหมาะการนั่งดื่ม
อืม
นั่งเล่นนั่งอะไรกันในพื้นที่เย็นๆในวันที่ฝนตกหรืออากาศไม่ได้ดีเท่าไหร่เราก็มาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ครับคุณผู้ชม
อืม ใช่ อืม แล้วหลังจากเรากินกันจนอิ่มหนำสำราญเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมพื้นที่ตรงนี้เขาก็ไม่ปล่อยให้เสียเปล่านะฮะเปิดมาปุ๊บเจอห้องฟิตเนสทันทีเลยนะครับ
อ๋อซึ่งเขาจะจัดห้องออกมาเป็นยิมคุณผู้ชมมีพื้นที่ออกกำลังกายแล้วก็มีพื้นที่ที่แบบว่ากระสอบทรายให้เราแบบ
อ่า ใช่แล้วครับ อ่า
สมมุติว่าเราแบบ อยากจะระบาย
อ๋อ
เต็มที่พลังเยอะ
โอ
ดื่มแล้วแบบมันต้องการออกแรงอะไรต่างๆเราก็มาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้
้ อ๋อครับ ใช่แล้วครับ
คือจริงๆอ่ะพื้นที่ในการออกแบบอ่ะมันดูเชื่อมโยงกันดีเพราะว่าจริงๆห้องยิมเนี่ยมันจะจัดเป็นห้องเดี่ยวแยกกันก็ได้แต่เขาจัดให้มีพื้นที่เชื่อมโยงกันเพราะกลางคืนเวลาเรามาดื่มมาอะไรต่างๆมันอาจจะไม่ได้มีคนมาใช้ยิมไงมันก็เปิดพื้นที่โล่งๆนี้ให้ใช้เป็นพื้นที่เชื่อมโยงก็ได้ครับคุณผู้ชม
อืม อืม ใช่ ใช่ อืม แล้วก็จะได้มีพื้นที่ใหญ่ขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมครับเราพาคุณผู้ชมมาดูห้องจริงห้องแรกกันก่อนนะ
ครับ
คือห้องนี้เป็นห้องจริงขายจริงเลยนะครับแต่เขาจัดเป็นห้องตัวอย่างให้ดูก็จะมี
อืม
prop มีอะไรพวกนี้ให้ดูบ้างครับ
อืม
ห้องนี้เป็นห้อง duplex แบบ one bedroom นะครับขนาด
ครับ
67 ตารางเมตร
อืม
พื้นถึงฝ้าของชั้นบนและชั้นล่างคือ 2.7 เมตรเท่ากันเขาขายแบบ
อืม
full fur คือให้ทุกอย่างยกเว้นของบางอย่างที่เป็นอุปกรณ์ตกแต่งซึ่งเขาไม่ได้แถมให้
อืม
ผมอยากให้คุณผู้ชมดูตั้งแต่ประตูนี้เลยนะครับ
ครับผม
คือประตูจะได้เป็น digital door lock ของซัมซุงแล้วเป็นประตูไม้บานทึบไม่มีตาแมว
แบบนี้นะฮะ
เพราะว่ามันไม่มีตาแมวเพราะว่าคอนโดเขาให้เลี้ยงแมวได้เลี้ยงหมาได้
อ๋อ อ๋อก็เลยไม่ต้องใช้แล้วอ๋อโอเค
ไม่ควรต้องใช้ไม่งั้นเดี๋ยวมีใครมาแอบดูส่วน
เวลา
ตรงนี้คุณผู้ชมอยากจะให้คุณผู้ชมดูนี้อีกก็คือ
อ่ะ ทางแมวเดิน
ตัวประตูเนี่ย ธรณีประตู
อ๋อโอเค
นะครับธรณีประตูเนี่ยเขาจะเป็น slope นะคุณผู้ชมเพราะว่ามันพื้นเนี่ยมันสูงกว่าพื้นด้านนอกซึ่งอันนี้ดีนะเวลาเดินมันจะไม่สะดุดไงนะครับ
ครับ อืม เวลาเราเดินเข้ามาในห้องปุ๊บคุณผู้ชมเราจะพบกับพื้นที่ส่วนแรกที่เขาปูเป็นกระเบื้องเอาไว้ให้ตรงนี้นะครับแยกจากส่วนอื่นๆเพราะว่าตรงนี้เขาจัดมาเป็นพื้นที่ครัวนะครับ
ซึ่งตัวครัวของเขาเนี่ยก็จะได้เป็น top หินสังเคราะห์มาตรฐานแบบนี้ตรงนี้เป็นเตามีเครื่องดูดควันของอิเล็กโทรลักให้
ครับ
ส่วนอ่างล้างจานเนี่ยก็จะเป็นเจาะหลุมไว้ให้แบบนี้นะครับตู้เย็นก็วางตรงนี้พื้นที่เก็บของค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรครับคุณผู้ชม
อืม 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 แล้วถัดมาข้างๆกันตรงข้ามกันแบบนี้นะฮะฝั่งนี้ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์อีกชุดหนึ่งเป็น built-in มาให้เลยนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็เอาไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้านะฮะข้างบนก็เก็บของได้เก็บได้ถึงข้างบนเลยนะครับฝั่งนี้จะมีตู้รองเท้าอีกนะครับและห้องนี้จะมีด้วยความที่มันเป็นห้อง duplex คุณผู้ชมชั้นล่างเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำที่เป็น powder room ไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยจะได้มาใช้ห้องน้ำที่อยู่ตรงนี้โดยที่ไม่ต้องเดินขึ้นไปชั้น2ครับผม
คุณผู้ชมส่วนของ living area ด้านล่างเนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้นะครับเขาให้เฟอร์นิเจอร์มาแล้วก็จริงแต่พื้นที่ด้านนี้มันค่อนข้างว่างมาก
ครับ อืม ครับ
คุณผู้ชมสามารถที่จะใส่เป็นโต๊ะทำงานอเนกประสงค์หรือจะสามารถบิ้วเป็นตู้ติดผนังก็ได้นะครับ
อืม ตู้เก็บของเพิ่มเข้าไปก็ได้นะฮะ
ใช่ครับส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นส่วนพื้นที่นั่งเล่นดูทีวีนะครับ
ตรงนี้เขาจะจัดเป็นโซฟานะครับเป็นพื้นที่โซฟาวางตัว L ไว้แบบนี้นะครับผมแล้วก็จะติดทีวีใส่ไว้ทางฝั่งนู้นนะครับเราจะเอาทีวีแขวนผนังตรงนู้นก็ได้พื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมมันไม่ได้เยอะมากนะครับเราสามารถวางโซฟาได้ขนาดประมาณ2ที่นั่งกว่าๆนะฮะมีแบบตัว L ได้นิดหน่อย พื้นที่ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับเก็บของใต้บันไดตรงนี้ครับ
คุณผู้ชมครับส่วนโต๊ะรับประทานอาหารเขาให้ความสำคัญมันมากเลยนะคือโต๊ะรับประทานอาหารจริงๆอ่ะมันจัดเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ถึงเราไม่ได้กินข้าวเราก็มานั่งทำงานทำนู่นทำนี่ได้ดังนั้นเขาเลยเอาโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยมาวางอยู่ติดกับส่วนของระเบียงซึ่งโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยจริงๆคุณผู้ชมจะใส่ตัวโต๊ะขนาดนี้ก็ได้แบบที่เขาแถมมาให้หรือจะใส่ให้มันใหญ่กว่านี้ก็ยังพอวางได้ครับ
อืม ใช่ อืม อืม ครับ
ส่วนระเบียงเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นระเบียงพิเศษเพราะมันเป็นสกายไลน์อยู่ข้างบนด้วย
อืม ใช่ตรงนี้เขาจะติดม่านมาให้ดูนะฮะคือเราสามารถ
ใช่
ติดม่านตรงนี้แล้วเปิดม่านขึ้นไปให้เห็นช่องแสงที่อยู่ด้านบนได้นะครับ
ใช่พื้นที่เนี่ยมันจะได้รับแสงเต็มที่เพราะห้องนี้มันเป็นห้องดูเพล็กมันเลยมีพื้นที่เปิดรับแสงมาก
ครับ
ส่วนเวลาเปิดระบายอากาศมันสามารถเปิดหน้าต่างแบบนี้ก็ได้นะครับคุณผู้ชม
มีบานกระทุ้ง2 บาน
หรือจะสามารถที่จะเปิดเป็นประตูตรงนี้ออกไปที่ระเบียงก็ได้ครับคุณผู้ชมซึ่งตัวระเบียงเขาเนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่เป็นคอมเพรสเซอร์อยู่ทางด้านนู้นซึ่งเขาจะมีพื้นที่แยกไว้ต่างหากดังนั้นพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมจะปลูกต้นไม้ดอกไม้อะไรต่างๆก็ได้ไม่มีลมร้อนครับ คุณผู้ชมครับพวกห้องดูเพล็กเนี่ยต้องทำใจนิดนึงนะเพราะว่าเขาจะพยายามประหยัดพื้นที่บันไดดังนั้นเนี่ยเวลาเดินขึ้นบันไดมันอาจจะตรงส่วนที่เข้าโค้งเนี่ยมันอาจจะเป็นขั้นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมจะเดินขึ้นลำบากนิดนึงแต่ตัวบันไดเนี่ยเขาพยายามทำให้มันไม่ทึบโดยการใส่กันตกเนี่ยเป็นกระจก
ครับ อืม อืม เป็นกระจกเทมเปอร์
ใช่ซึ่งเวลามองไปเนี่ยมันจะโปร่งโล่งพอสมควรนะคุณผู้ชมแต่จริงๆแล้วเนี่ยบันไดเราใช้เองใช้ประจำก็คงจะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะส่วนชั้น2คุณผู้ชมมันจะมีประตูอยู่ด้วย
อืม ครับ
ซึ่งประตูเนี้ยเปิดออกไปส่วนของคอริดอร์ด้านนอกได้เลย
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยมันจะมีทางหนีทีไล่
เวลาแบบกลับบ้านดึกๆออกจากบ้านดึก
อย่างที่บอก คอนโดนี้มันเลี้ยงแมวได้
ๆอ๋อ
ดังนั้นคุณผู้ชมครับบางทีเวลา
ต้อง แมวปวดอึ
เราจะได้ผ่านไปทางนี้ <laughs> เวลาเรากลับบ้านกลางคืนเราจะได้ไม่ต้องเดินข้างล่างไงเดี๋ยวเดินขึ้นบันไดเหนื่อยเราก็กดลิฟต์แล้วก็เดินเข้าห้องนอนจากทางประตูด้านนี้ได้เลยครับคุณผู้ชม
ครับ เออ ครับ
คุณผู้ชมห้อง Master Bed ก็อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมพอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็เตียงก็จะวางอยู่ตรงนี้เขาวางเตียง5ฟุตไว้ให้
ครับ อืม
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับห้องนี้มันจะมีห้องน้ำในตัวนะครับห้องน้ำในตัวของเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์ของ American Standard แล้วก็จะมีตัว shower box อยู่ตรงนี้นะครับอาบน้ำอะไรก็อาบตรงนี้ได้นะครับพื้นที่ในห้องเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะโปร่งโล่งเพราะว่ารอบห้องมันเป็นกระจกหมดเลยคุณผู้ชม
อืม อืม เตียงเนี่ยเขาจะใส่เป็นเตียงขนาด5ฟุตไว้ให้ดูนะครับเหลือพื้นที่รอบๆนิดหน่อยนะฮะคุณผู้ชมส่วนฝั่งนี้เนี่ยเขาจะใส่เป็นผนังกระจกตลอดแนวแบบนี้เลยนะครับวางทีวีตรงฝั่งนู้นตรงปลายเตียงนะครับและพื้นที่ตรงนี้มีพื้นที่ที่เว้าเข้ามาอยู่ทางด้านข้างของตัวเตียงนะฮะคุณผู้ชมก็จะเป็นพื้นที่สำหรับวางโซฟาสามารถมานั่งชิลๆรับวิวด้านนอกได้นะครับผม
เวลาทะเลาะกับแฟนนะคุณผู้ชมตรงนั้นแหละนั่นแหละที่นอนเรา
ที่นอน โอ้โห
นอนคุดคู้อยู่ตรงนั้นแหละ
น่าสงสารน่าสงสารนะครับ
คุณผู้ชมครับห้องตัวอย่างอีกห้องหนึ่งที่เราอยากจะพาคุณผู้ชมมาดูเป็นห้องค่อนข้าง standard ครับห้องนี้เป็นห้อง one bedroom ขนาด 32 ตารางเมตรนะครับเขาขายแบบ
ใช่แหวง
full fur ก็คือให้เฟอร์นิเจอร์ที่เราเห็นเกือบจะทั้งหมดคุณผู้ชม
อืม ลักษณะของวัสดุอะไรต่างๆนี่ก็จะคล้ายๆกับห้องเมื่อกี้นะครับเนี่ยอย่างเช่นประตูนี่เขาก็จะใส่เป็น
ใช่
digital door lock อะไรมาเหมือนกันนะครับ
ไม่มีตาแมวเช่นเดียวกันแปลว่าห้องนี้ก็เลี้ยงแมวได้เหมือนกัน
อ๋อใช่ อ๋อโอเคครับ
คุณผู้ชมครับเวลาเราเดินเข้ามาเราจะเจอส่วนครัวก่อน
ครับ
ซึ่งครัวเขาเนี่ยเขาจะค่อนข้างทำออกมาแปลกคือแทนที่ปกติ
อืม
ห้องแบบนี้เขาจะให้เป็น pantry เล็กๆขนาดที่เป็นแนวยาวธรรมดา
อืม
แต่ห้องนี้มันได้เป็น pantry ตัว L นะครับซึ่ง
ครับ
pantry ตัว L ของเขาเนี่ย มันก็จะมีตู้เย็นอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นพื้นที่เก็บมาม่า
อ่า ครับ
เก็บพวกของกินของแห้งอะไรต่างๆ
อ่า
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเตาไฟฟ้าของ
เตา
Electrolux ตรงนี้ก็เป็นเครื่องดูดควันของ Electrolux เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวไมโครเวฟจะอยู่ด้านนี้นะครับพวกของอุปกรณ์ต่างๆ
อืม ครับ อืม
fitting ต่างๆเนี่ยก็จะเป็น soft close หมดเลยนะคุณผู้ชมส่วนไอ้ที่เขาทำมาเป็นตัว
อืม ใช่
L คุณผู้ชมเนื่องมาจากว่าตรงนี้เขาต้องการให้มีพื้นที่วางเครื่องซักผ้า
อืม เครื่องซักผ้านะฮะ
เราก็สามารถที่จะวางเครื่องซักผ้าได้ตรงนี้เขาต่อพวกระบบท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งมาให้หมดเรียบร้อยแล้ว
อืม อืมแล้วมันก็จะได้พื้นที่ทำครัวเพิ่มเยอะขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับ
ใช่ตรงนี้ก็จะทำเป็นพื้นที่เตรียมอาหารอะไรต่างๆนานาหรือเวลาเราจะซักผ้าเราเอาตะกร้าผ้ามาตั้งตรงนี้แล้วก็ซักนี่คือแบบเปิดมาแล้วเอามือซัก
อืม ใช่ ไม่ใช่
หรือซักตรงนี้
อะไร อะไรจะโบราณขนาดนั้นนะครับ
นะครับคุณผู้ชมซึ่งพื้นที่ตรงนี้
อืม
มันจะมีพื้นที่เล็กๆอีกส่วนหนึ่งอยู่ทางด้านนี้
ทางฝั่งนี้คุณผู้ชมเขาจะใส่เป็นเฟอร์นิเจอร์อีกชุดหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นพวกตู้รองเท้าตู้เก็บของนะฮะเขาจะบิ้วมาสูงตลอดระยะแนวฝ้าเลยนะฮะตรงนี้จะมีช่องที่แบบว่าสามารถเก็บพวกของชิ้นยาวๆพวกไม้กวาดพวกอะไรพวกนี้ได้นะครับ
ใช่คุณผู้ชมห้องนี้คือมันเป็นห้องที่เขาจัดเต็มหมายถึงว่าจัดเฟอร์นิเจอร์ครบดังนั้นเนี่ยเวลาเราเดินเข้ามาเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยห้องมันดูแบบแคบๆอึดอัดเนอะเวลาเดินเข้ามาแต่จริงๆอ่ะผมจะบอกคุณผู้ชมว่าห้องแบบนี้เวลาอยู่จริงอ่ะมันดีอันเนื่องมาจากมันมีพื้นที่เก็บของเยอะ
อืม อืม ใช่
เราไม่ต้องไปบิวตู้เพิ่มอะไรเพิ่มเพราะว่าตู้เก็บของเนี่ย
อืม เขาทำมาให้หมดแล้วเนี่ย
ใช่มันสำคัญสำหรับการอยู่คอนโดมิเนียมเพราะพื้นที่มันไม่ได้เยอะมาก
อืม
ถัดมาเนี่ยเขาจะให้โต๊ะรับประทานอาหารแปลกๆมา1ชุดซึ่งโต๊ะเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเห็นว่า
อ่า โต๊ะสูงนะฮะ
มันสูงเอ๊ะแล้วมันวางแบบนี้มันจะกินข้าวยังไงอะไรยังไงความเป็นจริงอะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยู่คนเดียวก็นั่งกินมันแบบนี้แหละง่ายๆแต่จริงๆแล้ว
อืม อืมใช่อาจจะชิดผนังไปนะฮะ
ใช่แต่จริงๆแล้วโต๊ะนี้มันเป็นโต๊ะที่พับได้
ใช่แล้วนะครับอันนี้เขาก็จะให้มาด้วยนะคุณผู้ชมมาแบบนี้เลยสามารถดึงขึ้นมาปุ๊บเปิดมาแบบนี้
สไลด์แบบนี้ปุ๊บเราก็เอาเนี่ยเก้าอี้มาตั้งแบบนี้เก้าอี้มาตั้งแบบนี้นะครับแค่นี้เราก็สามารถกินกัน2คนได้
อ่า ใช่ ครับ ใช่กินกันเองเลยเนี่ยแหละฮะ
กินข้าวครับบูมกินกัน2คนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้สามารถใช้จิบนู่นดื่มนี่ได้นั่งดูทีวีไปด้วยก็ได้แล้วก็ยังสามารถใช้เป็นพื้นที่เตรียมอาหารเตรียมอะไรต่างๆได้เพราะว่ามันอยู่ติดครัวครับคุณผู้ชม
อ๋อ ค่ะ อ่า ใช่ แล้วเขาจะวัดขนาดมาให้พอดีแล้วนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยพอดีกับส่วนของแพนทรีตรงนี้เลยครับ
เอาเก็บ <laughs>
เก็บ
คุณผู้ชมครับส่วนพื้นที่ living area เขาจัดโซฟาขนาด
อืม
2 ที่นั่งมาให้แบบนี้
ครับ
ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบจะเอาโซฟายาวกว่านี้เป็น 3 ที่นั่งก็ทำได้
อืม
แต่จริงๆถ้าอยู่คนเดียวหรืออยู่ 2 คนก็ใช้ 2 ที่นั่งนี้ก็ได้
ครับ
ตรงนี้ก็ใช้เป็นพื้นที่แบบ นั่งอ่านหนังสือแบบชิลๆไปนั่งดูทีวีไป
อืม
แต่ทีวีมันจะใส่ใหญ่มากไม่ได้คุณผู้ชมเพราะระยะดูทีวีมันไม่ได้เยอะมาก
ใช่ ครับ
ตรงนี้ได้เต็มที่ก็ประมาณ
อืม
40 นิ้วเท่านั้นเองครับ
ใช่แล้วครับ แล้วพื้นที่ตรงนี้เขาก็จะมีพื้นที่เก็บของอีกนิดหน่อยนะฮะติดกับพื้นที่ living area ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่สามารถเปิดออกไปยังระเบียงได้นะครับ ระเบียงตรงนี้เขาก็ไม่ได้มีอะไรมากคุณผู้ชมมีพื้นที่สำหรับเก็บคอมเพรสเซอร์แอร์ด้านข้างนะฮะมีประตูอะไรกั้นปิดมิดชิดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวพื้นที่ระเบียงก็สามารถตากผ้าตากอะไรได้ครับ
คุณผู้ชมครับห้องนอนเนี่ยเขาก็จะมีประตูบานทึบปิดนะครับซึ่งค่อนข้างจะมิดชิดเวลาคุณผู้ชมกรีดร้องด้วยเสียงอันดังเนี่ยเสียงมันจะได้ออกไปรบกวนข้างนอก
ครับ กรีดร้องอะไรกันในห้องนอน
<laughs> ส่วนทางด้านนู้นก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำซึ่งเขามีห้องน้ำในตัวก็ฟังก์ชันมาตรฐานเลยคุณผู้ชมมีอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์พื้นที่ที่เป็น
ครับ อืม อืม
shower box แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าครับ
ครับ
ข้างตู้เสื้อผ้าก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งหรือโต๊ะ utility แต่งตัวแต่งหน้าอะไรพวกนี้ได้นิดหน่อย
อืม ใช่
เตียงเนี่ยเขาวางเตียงขนาด 5 ฟุตไว้ให้คุณผู้ชม ซึ่งระยะปลายเตียงอ่ะมันน้อยไปหน่อยนะ คือไม่ได้เยอะมากพอที่เราจะวางพวก sideboard อะไรพวกนี้ แต่เขาก็ติดพวกปลั๊กพวกอะไรพวกนี้มาให้เรียบร้อยแล้ว เราสามารถเอาทีวีแขวนผนังมาติดได้แต่เลือกแบบบางๆหน่อยคุณผู้ชม แล้วส่วนพื้นที่ที่อยู่ข้างเตียงคุณผู้ชมมันก็จะวางพวกโต๊ะหัวเตียงอะไรพวกนี้ได้ทั้งสองข้างเลยนะ ซึ่งอันนี้มันเอาไว้เก็บพวกของโทรศัพท์มือถือนาฬิกาปลุกอะไรพวกนี้ก็ได้ แล้วพื้นที่ตรงนี้เขาเว้ามาเพื่อที่จะให้ทำเป็น daybed จริงมันนอนสบายนั่งสบายนะ เวลาเราต้องการแสงธรรมชาติจะอ่านหนังสืออะไรต่างๆ มันค่อนข้างให้อารมณ์ที่ค่อนข้าง relax พอสมควร แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบพื้นที่ตรงนี้ที่เขามาทำเป็นพื้นที่แบบสบายๆแบบนี้ คุณผู้ชมจะเอาโต๊ะทำงานอเนกประสงค์มาตั้งตรงนี้แล้วนั่งทำงานชมวิวข้างนอกมันก็ทำได้เหมือนกันครับคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นห้องตัวอย่างทั้งสองห้องที่เราพาคุณผู้ชมมาดู เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปสรุปข้างนอกครับ
โอเคครับ คุณผู้ชมตอนนี้เรากลับขึ้นมาอยู่ที่ชั้น Facility นะครับผมเราดูห้องตัวอย่างกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่โอครับโครงการนี้เหมาะสมกับใครครับ
คุณผู้ชมครับโครงการนี้มันชื่อทองหล่อ 10 เพราะว่ามันสามารถไปทะลุออกซอยทองหล่อ 10 ได้ที่อย่างสบายๆเลย แต่ต้องบอกคุณผู้ชมตรงๆว่าตัวโครงการเนี่ยมันอยู่บนเรียกว่าซอยเอกมัย
อืม
12 ซึ่งอยู่ใกล้กับเอกมัยมากกว่า
อืม
แต่อย่างไรก็ดีบริบทที่สำคัญของทำเลที่ตั้งของโครงการน่ะมันมีความอุดมสมบูรณ์รายล้อมโครงการค่อนข้างมาก
ครับ
เพราะถนนซอยนี้ที่มันเชื่อมกันเนี่ย
อืม
มันเป็นซอยที่สำคัญ
อืม
แล้วมันก็เป็นแหล่งที่เรียกว่า อารยธรรมขั้นสูงสุดของย่านทองหล่อมันอยู่ทางด้านแถวๆนี้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะไปใช้พวก
อืม
Facility อะไรต่างๆที่อยู่รายรอบแถวๆนี้
ครับ
ก็ถือว่าเป็นจุดที่มี location ที่ค่อนข้างที่จะอยู่ใจกลางเอกมัยและทองหล่อแล้วคุณผู้ชม
ครับ
ส่วนตัวโครงการเขาเองเนี่ยเขาเป็นโครงการตึกสูงก็จริงแต่มันมียูนิตอยู่แค่170กว่ายูนิตดังนั้นเนี่ยตัวโครงการมันจะมีเพื่อนบ้านไม่ได้เยอะมาก
อืม อืม อืม
มันจะมี privacy ด้วยตัวของมันเองแล้วนะครับคุณผู้ชมและตัวโครงการเขาเนี่ยเขาอนุญาตให้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวได้
ครับ อืม
โดยที่มีกฎกติกาควบคุม
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันก็เหมาะกับคนที่อยากจะเลี้ยงหมาอยากจะได้
อืมแล้วอยากจะอยู่แถวนี้ด้วยนะฮะ
ใช่นะครับส่วนตัวโครงการเนี่ยมันเป็นตึกสูงที่มี Facility อยู่ด้านบน
อืม
แล้วเขาจัด Facility มาแบบเหมาะกับคนที่เรียกว่าชอบใช้ Facility แล้วดูวิวสวยๆเหมาะกับคนที่อยากจะพาเพื่อนมาเยี่ยมพาเพื่อนมาปาร์ตี้ซึ่งตัวโครงการเขาจะมีรูปแบบห้องที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายด้วย
อืม มาปาร์ตี้ ครับ
ดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมไปเลือกดูเองเลยว่าเราเหมาะกับห้องแบบไหนห้องดูเพล็กห้องธรรมดาห้องหลายรูปแบบมันจะมีค่อนข้างที่จะหลากหลายโครงการมันเสร็จแล้วคุณผู้ชมไปเลือกเองได้ว่าห้องแบบนี้มันเหมาะกับเราไหมวิวแบบนี้เราชอบหรือเปล่าซึ่งผมแนะนำให้คุณผู้ชมมาดูด้วยตัวเองครับ
อืม ครับ อืม อืม โอเคครับ คุณผู้ชมครับ และนั่นก็คือโครงการ M ทองหล่อ 10 จาก Major Development นะครับผมสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้ก็ติดตามอ่านได้ในเว็บไซต์ thinkofliving.com เช่นเคยครับ
และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการหรืออยากชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ youtube.com/thinkofliving ครับ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ และโปรดติดตามชมรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์นะครับ เวลา 11 โมงทางช่อง Money Channel ครับสำหรับวันนี้พวกเรา 2 คนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ